F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ น่ตอนนี้สี่โมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีฝนที่ว่าตกตกขาวโพลน ฝนไปแล้วพี่กวง
มา
เร็วป่ะ
มาแรงและไปเร็วมาก
คือบางทีบางเรื่องถ้าความทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะรู้สึกดีป่ะ
ใช่ครับ
หนักกันไปเลย
อืม
แล้วก็สว่างฟ้าหลังฝนแต่บางทีสิ่งที่มาเร็วแล้วไปเร็วคืออะไรความสุข
อืม ๆ
มาแป๊บเดียวอะชุ่มฉ่ำหัวใจอยู่แป๊บ
ใช่
ที่เหลือคืออะไรน้ำท่วมขัง
<chuckles> น้ำเน่าด้วยเออ
<laughs> ทำไมพอพูดแล้วเศร้าอย่างเงี้ย
อือฮึ
<laughs> พอคุณแล้วคนกรุงเทพอะเจอน้ำเน่าก็เราก็บ่นแต่ตอนนี้คนที่ภาคเหนือน่าเห็นใจนะคะเพราะว่าน้ำในแม่น้ำกกเห็นข่าวป่ะเห็นปลาในแม่น้ำกกป่ะ
อือฮึ จริง อืม อืม
นี่นึกว่าปลาเอเลี่ยนอะ
อืม
เป็นตุ่มอะ
เออ น่ากลัวมากเลยอะ
เห็นป่ะเมื่อวานตอนเห็นรูปคุณผู้ฟังไปหาดูเองนะที่เขาบอกว่าปลาเหมือนโดนสารอะไรที่ปนมา
ขนลุก เออ สารพิษในน้ำ
แล้วมันเหมือนมันมันติดเชื้อคุณผู้ฟังเอาจริงผมว่าตอนนี้ผมมันสั้นใช่ป่ะ
อืม ขนลุกใช่ไหม?
ขนหัวลุก
จริง
คันหัวแบบคนบางคนจะเห็นรังมดละคัน
เออ หรือเห็นอะไรที่เป็นตุ่ม
อันนี้เจอรูปปลาเนี่ยคุณผู้ฟังมันเป็นตุ่มนี่พูดแล้วยังคันเลย
อืม
มันเป็นตุ่มตุ่มไอ้เบสเปิดดิจริงๆเห็นแล้วจะเข้าใจพี่กวงเห็นป่ะ
เห็น ๆ
รู้สึกไง
มันเป็นตุ่มทั้งตัวเลยอะ มันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ
เออคือบอกว่าปลาเนี้ยน่ากลัวกับปลาหมอคางดำอีก
อืม
เออถ้าอันเนี้ยกัดปลาหมอคางดำมันจะเป็นพันธุ์ผสมที่ลำบากเข้าไปอีกป่ะเนี่ย
ผมว่าปลาหมอคางดำไม่เฉียดเข้าใกล้ด้วยซ้ำ
ปลาหมอคางดำฉลาด
อืม
ไปหนีอีกอ่ะเนี่ยคือเราทุกคนมีทุกคนคนละแบบอ่ะของเขาเนี่ยน้ำก็ใช้ไม่ได้แล้วน้ำมันอ่ะขนาดปลายังกลายเป็นแบบนี้แล้วถ้ามันไปโดนผิวหนังโดนอะไรมันจะยังไงอ่ะถูกป่ะ
อืม ใช่ อืม จริง ๆ
ก็ได้แต่หวังว่านะคะตอนนี้มีคุยแต่ใช้คำว่าได้แต่หวังว่าทุกคำเลยพี่กวง
อืม
คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะให้พูดว่าอะไรอ่ะขอให้ฝั่งของที่ลงพื้นที่
หน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหลาย
จงลงไปดูไม่บอกเขาได้เหรอ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ก็ได้แต่หวังว่าจะรีบแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนที่กำลังประสบภัยให้เร็วที่สุดเพราะว่าภายนอกเขาก็เจ็บช้ำพอแล้วอะ
อืม อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าอย่างน้อยมีคนรีบเข้าไปดูไปช่วยจัดการและไอ้ระบบ cell broadcast อะไรเนี่ยถ้ามันช่วยเตือนกันได้แล้วมันใช้ได้เร็ววันอะมันก็อาจจะทำให้หลบฝนทันนะหรือเปล่าพี่บวง
จริง เก็บขงเก็บของ ยกของขึ้นทัน อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อืม ตอนนั้นมันก็มันก็มีเรื่องน่าห่วงกันกันกันหลายแบบมานะคะหลายเรื่องเลยทีเดียวมันก็มากมายกันเลยทีเดียวนะคะในขณะที่คุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาพูดคุยเรื่องเพลงกับเราเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม ครับ
ว่านึกถึงเพลงไหนกันบ้าง
อือฮึ
บางคนก็เธอเธอมากับฝนกันซะส่วนใหญ่ปะ
ใช่ครับ
ฝนเธอมากับฝนกันซะส่วนใหญ่เลยอ่ะเออเพราะอะไรเพราะมันตรงตัวปะ
อือฮึ ใช่
มันตรงตัวใช่ไหมคะ
ถูก
มันเออใช่ไหมมันมันมันก็คงตรงสุดแล้วบรรยากาศมันสบายด้วย
ใช่ ถูก ๆ
นะคะก็เรียกว่าแล้วแต่ใครเคยประทับใจใครเคยจดจำอะไรที่ตรงไหนเราก็เลือกที่จะจำในสิ่งที่ดีอ่ะแต่ถ้าเราไม่สามารถลืมสิ่งที่แย่ได้มันก็เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จำมันได้ตลอดเวลาขนาดนั้นมันอาจจะมาจากที่เคยมาเต็มทั้งเรื่อง
อืม
มาบ่อยบางทีมันจะค่อยๆหายเรื่องบางเรื่องมันเริ่มขาดตอน ความถี่ไม่เท่าเดิม
อืม
มันเป็นธรรมชาติค่ะคุณผู้ฟัง เอาว่าธรรมชาติเขาก็เยียวยาเราได้ด้วยด้วยด้วยระบบของอันนั้นอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ๆ
ก็ลองดูกันค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่อันนี้เราต้องเยียวยาตัวเองนะคะคุณผู้ฟังคะ เรื่องดีๆค่ะ ที่เราจะต้องให้ตัวเองได้เป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนี้กับธกส ชวนเหล่าจอมยุทธค้นหาหยกมังกร นี่ไม่ใช่ขนมนะคะ หยกมังกรไม่ใช่ขนมนะคะ หยกมังกรที่ล้ำค่าในยุทธภพการออมเป็นไงชื่อบอกเลยนะ ในยุทธภพการออมนี่คือสิ่งที่ล้ำค่ากับสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยก สลากชุดใหม่ล่าสุดจากธกสที่ผู้ใดได้เป็นเจ้าของก็มีแต่ความมั่นคงมั่งคั่ง เพียงหน่วยละหนึ่งร้อยบาท ลุ้นโชคสิบล้านบาทได้ทุกเดือนยี่สิบสี่ครั้ง เงินฝากไม่หายแถมได้ดอกเบี้ย พิเศษลุ้นรางวัลละหนึ่งล้านบาทได้อีกสิบหกรางวัลหยกมังกรนี้ล้ำค่าขนาดไหน ล้ำค่าที่เหล่าจอมยุทธทุกท่านเนี่ยสามารถพิชิตมาครองได้ ง่ายไหม เปิดรับฝากแล้ววันนี้ที่ธกสทุกสาขาและแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile สี่ตัวอักษรนะคะ บี เอ เอ ซี Mobile ขุมพลังแห่งความมั่งคั่ง พร้อมแล้วที่ให้ท่านได้ค้นพบโอ้ยอยากอ่านแบบเสียงในฟิล์มอะพี่คม เอาใหม่ขออีกทีได้ไหม
อือฮึ
ขุมพลังแห่งความมั่งคั่ง พร้อมแล้วที่ให้ท่านได้ค้นพบ ไม่อะกูอ่านดิ
มันต้องแบบจอมยุทธด้วย
อ่า
ขุมพลังแห่งความมั่งคั่ง พร้อมแล้วที่จะให้ท่านค้นพบ
อยู่พันธมิตรเหรอเราอะ
<laughs>
โตมากับพันธมิตรอะ
อืม
นึกออกป่ะคือมันต้องแบบนี้เพราะเราก็คือเราตามหาหยกมังกร
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
แต่อย่าโทรมาสอบถามที่ทางเรานะคะ ถ้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำให้ไปที่ Facebook ธกส บี เอ เอ ซี Thailand Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ไหนต้องพูดเบอร์แบบจอมยุทธดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าศูนย์ฮ่าฮ่าฮ่า
บ้าบอ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้าย อร่อย คำไหนคำนั้น
อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังอังคารคลุมโปงเจอกันทุกวันอังคารสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวกับพี่แจ็ค The Ghost Radio ที่เป็นแขกรับเชิญของเราอังคารหน้าค่ะ
อังคารคลุมโปง X.